สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราทีมลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์จากมหาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมารายงานความก้าวหน้าครั้งที่ เจ็ด ครับ
ครับผมตอนนี้ทางทีมก็ได้ทำการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุม control ด้วยระยะไกลแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับรถไถของพวกเราก็สามารถบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลระยะไกลได้แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาทดลองก็คือชุดปลูกด้านหลังนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ไหม ตอนนี้รถไถนะครับ สามารถบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลได้แล้ว ควบคุมการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เร่งเครื่องได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็มาชมกันดูนะครับว่าชุดปลูกชุดนี้จะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเอาชุดปลูกนะครับลงพื้นก่อน ตอนนี้ก็ลองลากไปกับพื้นดูนะครับ ลูกกลิ้งด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ข้างบนก็จะเป็นกลวยนะครับที่ใส่ข้าว ข้างในก็จะเป็นจานนะครับที่หมุนๆอยู่ ข้าวก็จะร่วงลง ข้างล่าง ตามท่อยางที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับ อันนี้ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งเพื่อหมุนแล้วก็ให้จานที่อยู่ข้างในนะครับ หมุนได้ ข้าวก็จะตกลงไปตามท่อยางนะครับ นี่ จุดที่ข้าวตกก็แล้วแต่เราจะตั้งหรือว่ากำหนดให้ข้าวหล่นเยอะหรือหล่นน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะครับ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it in, put it up like that. Block it, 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 it.